สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แอดพาท่านผู้ชมมาที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ พ.ศ. 2563 ค่ะ ถ่ายบรรยากาศทางเข้าตำหนักนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ คนมาหลายบ่มานี่ อ๋อมื่อนี้ยังเศร้าอยู่เนาะ
จ้ายังเศร้าอยู่ค่ะ
จ้ะ
2-3 ทุ่มนี่แหละ
อ๋อจ้ะ อันนี้ก็ใครอยากมาขอพรโชคลาภนะคะพ่อปู่แม่ย่านะคะ เข้าไปที่วัง พญานาคได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปเที่ยวที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ ท่านผู้ชม ขอพรขอโชคลาภได้นะคะ หรือว่าใครที่ติดตามเฟซอาจารย์น็อตนะคะ ก็ มีหวยฮานอยนะคะ มีฮานอยเข้าทุกวันนะคะ ท่านผู้ชมค่ะนะคะ ก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ มากับ เจวา channel
เจ๊ตังค์ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีคนถึงเลขหลายบ่
ตัวนี้ยังทันได้มาเลย
บ่ยังไม่มีใครมาแก้บนใช่ไหม
ยังครับ
อ๋อค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับใครที่มานะคะ ก็ พอมาถึงแล้วก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ หรือว่าบายสีก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้แอดก็ จะพาท่านผู้ชมไปไหว้ขอพรโชคลาภนะคะพ่อปู่แม่ย่านะคะ
ใส่รองเท้าด้วยแหละ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเวียน3 รอบก่อนนะคะ สำหรับใครที่มานะคะ ใครที่มานะคะ ก็จะต้องเวียน3 รอบก่อนนะคะ เวียน3 รอบก่อนนะคะ แล้วค่อยมาขอโชค บัวแล้วสามเวียนซะก่อน มาเวียนก่อนเนี่ย ครบ3รอบแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ เราก็จะ ปักธูปนะคะ หลังจากที่เราเวียนนะคะเวียน3รอบนะคะ จากซ้ายไปขวานะคะ แล้วก็ คาถาบูชา ปู่อนันต นาคราชนะคะ แล้วก็พระนางอุสาเทวีนะคะ ตั้งนะโม3จบนะคะ ท่านผู้ชมตามด้วยสวดคาถา3จบนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดขอ สวดคาถาก่อนนะคะ จะขอพรโชคลาภให้กับท่านผู้ชมนะคะ ในงวดวันที่1สิงหาคมนี้ค่ะ นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเสี่ยงทายด้วยกันนะคะสำหรับ งวดของวันที่1นะคะ1 สิงหาคมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงแอดจะจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภกับพ่อปู่แม่ย่านะคะ ที่ ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ วันนี้มาในวันที่ 23เนาะ วันที่23นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าเราจะโชคดีไหมนะคะ ค่ะสำหรับเจ๊ตังนะคะ เจ๊ตังก็จะมาขอองค์กุมารีนะคะ ใต้ต้นมะขามนะคะ
ด้วยของอาจารย์
ตรงนี้นะคะ ตรงที่แอดเคยมาขอโชคลาภนะคะ ก็หลายคนก็ถูกนะคะ บางคนก็ถูก3งวดติดต่อกันนะคะ วันนี้แอดก็เลยจะมาขอโชคลาภกับองค์กุมารีนะคะ ใต้ต้นมะขามนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลอง ตามลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าเราจะได้โชคตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชม ฝากแล้วเหรอเจ๊
ปักแล้วค่ะ
ให้เราจะไปหาที่สว่างดีกว่า
ตอนนี้เจ๊ตังก็จะมาขอโชคขอลาภกับ ก็แม่นั่นแหละเจออะไรนะ
องคุมาลี
โอ้กุมารี
เราปักทางนี้ดีกว่านะคะ เนี่ยเราจะได้ เป็นตัวเลขนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดจะมาปักตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะรอก่อนนะคะรอให้ ธูปไหม้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อย มาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ
พร้อมกันเลยครับ
อืม
อ๋อเป็นคล้ายๆกับบ้านสวนใช่
แมนครับมีสองจุด
จ้ะ
ไหม
แมนครับข้างหน้า
เป็นบรรยากาศดีๆมั้ง
แมนข้างหน้าจะเป็นกาแฟข้างหลังจะเป็น
อ๋อนะคะ
บ้านครับ
อ๋อ
วันนี้อาจารย์ไม่อยู่นะคะอาจารย์จะเปิดกิจการ
ครับ
ร้านกาแฟใช่ไหม
ร้านกาแฟครับมีร้านกาแฟมี
มีอะไรมั่งลูกมีกาแฟ
ครีมมีเครื่องสำอางนะ
อ๋อ
ก็ผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์จะขายเนาะ
น้ำปลาร้า ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้อาจารย์แล้วมีอย่างไรก่อน
ด้านตรงนี้
ปลาร้าขายยัง
ผมมี ยังครับกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับกำลัง
อ๋ อต้องเสร็จก่อนใช่ไหมคะ
แม่นครับก็เฮ็ดโกดังเฮ็ดหยังไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อแต่
ก็รออยู่
ที่แน่ๆก็คือมีเครื่องสำอาง
จะขายอยู่ครับแต่รอก่อนครับมีเครื่องสำอาง
กาแฟ
มีกาแฟมีร้านเสื้อ
ร้านเสื้อผ้า
มีนี่ครับ
อ๋
แม่น
สามอย่างก่อน
อ
สามอย่างครับ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
สิหลายอย่างอยู่ดอกแล้วบ่เหมือนแค่นี้ดอก
แม่น แม่นมันข้างในเหมือนครับ
เผื่อจะตามมาเนาะคุณลูก
แม่นครับ
อาจารย์คนรุ่นใหม่นะคะท่านผู้ชมนะคะ
เออค่ะ จ้ะ
วันนี้มาไม่เจออาจารย์นะคะแต่ว่าเราก็ ถ้าใครเข้ามาก็เจอกับบริการประจำนะคะอยู่ที่นี่สอบถามได้นะคะท่านผู้ชม วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่เจ๊ตังเลยถือโอกาสขอโชคลาภให้ท่านผู้ชมเลยนะคะวันนี้เราจะได้ เลขสวยๆไหมนะคะในงวดวันที่1 สิงหาคมนะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะคะ
คุณลูกเหรอคะ
เราที่นี่ก็
ของอาจารย์ตัวไหน
อาจารย์จะให้8ครับจะมี 8 8 6ก็มีครับ
อ๋อ เด่น8ใช่ไหม
แม่ใช่ครับเด่น 8 ครับ
อ๋ออาจารย์เด่น8 นะคะงวดที่แล้วเนาะ
เด่น 8รอง6ครับ
ค่ะ
อ๋อเด่น8ลงโอ้กับเขาเบิดทั้งสองตัว
ครับแมน
เดี๋ยวว่ามาเจอ
ตัวเนาะ
จะมาเจอมาชนกันพอดีกับ
เลขอันเนาะลูก อืมค่ะค่ะแม่
เลขอันครับ ไม่ได้หาซื้อยากครับจังน้อย
คุณแม่บ่ได้มาในงวดก่อน
ครับออมสินกับเขาหางวดแล้วครับ
จ้ะ
ออม
5 งวดติดแล้วครับ
สินเข้า5 งวด
อ๋อ
แมนเลขใหญ่กับเขามา2 งวดแล้วครับ
ค่ะ
จ้าจ้า
รัฐบาลเขา2 งวดแล้วเดี๋ยวต้องรอรุ่น1 สิงหาแล้วครับ
สำหรับงวดที่ผ่านมาก็คือเด่น8รอง6นะคะก็คืออั้นเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เลขอั้น
อืม
ครับ
แต่ว่า มันซื้อได้แต่มันก็ซื้อได้ครึ่งราคา
ครับ
มันได้นิด
ค่ะ
ซื้อได้ครึ่งหนึ่ง
หน่อย
ค่ะ
อืม
ถือคือกันถือ3 ตัว
แมน
<laughs> ข่อยแม่ข่อยถือ3 ตัว
เจ๊ตังโดนสามตัวแล้วเมื่อกี้นี่นะ
เจ้าถูกก็
เอาเลย
ใช่
หลาย <laughs> นิดหน่อย
ก็เลยถามคุณลูกว่า
พอได้ปน
ตรงนี้เป็นยังไงก็เห็นคุณลูกเป็นยังไง
พอได้ปนพอได้ปน
เออ เออดีครับดีดีดี
พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้เดินผ่านมา
ผม
เอาเหรอ
อ๋อ
มีใครเอา มีอะไรไหมอาจารย์ได้สร้างอะไรอีกหรือเปล่านะคะ อ๋อ นะคะ
อะไรนะห้อง
โห
เลย โอ้โห
องค์พญานาคเยอะแยะเลยนะคะท่านผู้ชม
โอ้โห ห้องน้ำตรงนี้ได้นะ ค่ะ
ว้าว ว้าว
อืม
พญานาคเยอะแยะเลย
ที่จับปิงปองก็หาย
อ๋อ
ใช่ให้
ได้
แล้วเขาเรื่องของ อาจารย์
มาจากไหนคะเนี่ยมาด้วยกันไหม
หนูนอกค่ะ
นี่เขามาส่งมาจาก
มาเอาของ
อ๋อ
โคราช
มาจากโคราชบ่อ๋อ ไปเราไปจับปิงปองดีกว่า
โอ้ โห เยอะมากอ่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปจับปิงปองเสี่ยงโชคลาภนะคะ ไปเจ๊วาไปจับปิงปอง
จะให้เจ๊ตังจับก่อนหรือว่าจะให้เจ๊วาจับก่อนดีล่ะค่ะ
ได้จับก่อนก็ได้เนาะขอให้ได้โชคด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่23นะคะพาท่านผู้ชมมาที่ ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ งวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ก็ให้ เด่น5รอง6นะคะเป็นตัวเลขที่เข้าอยู่นะคะวันนี้ก็พาท่านผู้ชม มาขอโชคลาภนะคะก็วันนี้จะมาจับคล้องนะคะ จบของพี่น้องสิได้ตัวใดเนาะเอาไว้รุ่นงวดวันที่1นะคะวันที่1สิงหาคมนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มีคนมามากมายนะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากมาก็แวะมาได้นะคะที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ บ้านโนนสามัคคีนะคะตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หรือใครที่อยากจะติดตาม เพจของอาจารย์ก็ติดตามได้นะคะที่ เพจอาจารย์น็อตนะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าอยากติดตามตัวเลขก็ติดตามได้เลยค่ะ สำหรับใครที่มานะคะก็ อดไม่ได้นะคะก็จะต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะจับก่อนเลยเจ้าบ่า ใครมาก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ
เอา
หรือไม่ทุกคนก็ต้องเสี่ยงโชคลาภโดยการจับปิงปองนะคะ
โชคลาภฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จะจับปิงปองใช่ไหมคะ
จับปิงปองเลย เดี๋ยวดูเจ๊วาจับจะได้ตัวไหนเนาะ จับปิงปองก่อน
หาโชคหาลาภ ได้สองค่ะ หมายเลขสองนะคะ
อ๋อหมายเลข2
ค่ะ
อ่ะ
ต่อไปนะคะ ได้เลขสามนะคะท่านผู้ชม
เอาทำไมเธอไม่เอาลงด้วยเธอไปกำไว้อย่างนั้นน่ะ
เอาลงเหรอนี่ก่อนลงเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
นึกว่ากำไป
ท่านผู้ชมทักเธออยู่อ่านอยู่ขุนบ่ยอมเอาลงกำไว้ อธิษฐานน่ะแม่
เอาใหม่นะคะเอาใหม่ลืมเมื่อกี้นี้
อธิษฐานด้วย จะได้โชคลาภตัวไหน
มาแล้วค่ะ
ได้ตัวใด
มาแล้วค่ะเลข6ค่ะ เอาลงอีกไหม
พอเอาลงสิ
เออเอาลงนะคะเอาลงแล้วนะคะ
แล้วก็คน คนแล้วก็เอาใหม่ ตัวแรกได้เลข6นะคะ
ต่อมานะคะ
เลขอะไร
เลข6
ไม่ใช่ มันเลข9
เอาเหรอ
ใช่ อันนี้เลข9ค่ะ
เอาเลข9 นะคะ
เลข 9ตัวที่ 2เลข9
6 9นะคะ
เลข4นะคะ694นะคะ เดี๋ยวยังไงแอดก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปกราบพระก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาขอโชคลาภนะคะ กราบพระก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาขอพรขอโชคขอลาภแล้วแอดก็จะไปจับปิงปองนะคะ เรียบร้อย จากที่เรากราบพระเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะไปจับปิงปองนะคะ ท่านผู้ชมว่าจะได้โชคตัวไหนนะคะ ไป จับปิงปองดีกว่า ว่าจะได้โชคตัวไหนเนาะ
เจ๊ตังมันว่าจะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
แฟนคลับแล้วแหละ
สวัสดีค่ะ
เราไม่เห็นมา
<laughs> เจอแฟนคลับนะคะ
บ้านหนูมันแถวไหนเนี่ยกาฬสินธุ์ค่ะอ๋อ
อ๋อใกล้ๆเนี่ยบอกกาฬสินธุ์เฮาเนี่ยบอกโชคดีบ่งวดบ้างหัน
ว่าจะซื้ออะไรพนักมาขึ้นจ้ะ
โอ้ยซื้อได้อยู่แต่เขาเอามาคืนนั่นบ่
จ้ะ
ค่ะอ๋อมาด้วยกันหมดนะคะ ถืออยู่3ตัวเขาว่าหลายดอกพอได้ปนน้ำเขา
จำไม่จำ
จ้ะ อธิษฐานขอพ่อปู่ก่อนนะ อาหารไปทางทีค่ะ นะคะเจ๊ตังก็จะอธิษฐานพ่อปู่นะคะ ปู่แหม่มแล้วก็ปู่ใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่แอด จะขอโชคลาภจับปิงปองนะคะ แอดจะ ขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้พ่อปู่ ปู่ใหญ่กับปู่แหม่มนะคะ ให้พรให้โชคลาภ กับลูกแล้วก็ ทางสมาชิกช่องนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยนะคะ
อันนี้6 9 9เนาะ ค่ะนี่เป็นความโชคลาภนะคะของท่านผู้ชม
ยังได้ 68บ่
ได้6 8ทั้งคู่เลยอ่ะ
เอาเลขเก่าตัวนี้ เนาะ
เป็นได้6 8ทั้งสองเลยนะคะ
สองคนได้68เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่เหมือนกันเลย
บอก อ่ะมันหมานนะจ้าเจ้าของมันหมาน
ร่ำรวยๆค่ะ อ้าวเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
45บ่
ได้ตัวไหนคะ
อ๋อได้45ใช่ไหมคะ
จะเอาสองตัวแล้วคะ
ได้ 45
เอาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
เออแล้วเอาสองตัว โชคดีนะจ๊ะเด้อ
แล้วนะคะ
ได้61แล้วลูก
สอง
อ๋อ21 นะคะ
สองหนึ่ง
น้องคนสวยได้21นะคะท่านผู้ชม
<laughs>
เจ้าจับแล้วบ่
ก็ได้เหมือนกัน
ได้คือกันบ่ ไอ้ยังก็
ได้68คือกันแล้วกันจ้ะ
68 บ่ โอ้จ้าจ้าจ้า
โอ้มาออก
เนาะ
ค่ะขอให้ร่ำๆรวยๆโชคดีค่ะ ค่ะ
อันนี้นะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะจับ ปิงปองนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนนะคะ โจกก่อนค่ะพี่น้องโชคลาภอยู่ในนี้ เมื่อกี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพ่อปู่แล้ว นะคะ
ตัวไหนคะ
เอ้ย เอาตัวเดียวก่อน
9ใช่ไหม
อันนี้เป็นเลข9เห็นไหมเจ๊
อ้าว9 9
อันนี้เป็นเลข9นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเลข9 3
3ค่ะ
อันนี้เป็นเลข3นะคะ4 9 3 4นะคะ
4 ค่ะ
เจ๊ตังได้
ค่ะเจ๊ตังจับได้นะคะ 934นะคะ
934นะคะ 934ค่ะท่านผู้ชม
ให้ท่านผู้ชมดูด้วยค่ะเผื่อจะได้
สำหรับใครที่อยากติดตามอาจารย์น็อตนะคะก็ติดตาม Facebook อาจารย์ได้เลยนะคะ ดูใน YouTube ก็ได้แล้วก็ Facebook ก็ได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แอดก็จับได้แล้วนะคะปิงปองค่ะท่านผู้ชมนะปิงปองที่แอดจับวันนี้นะคะ ก็ได้เลข934 934เนาะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูธูปนะคะ ธูปที่แอดจุดไว้เมื่อกี้นี้นะคะไม่รู้ว่าจะ ธูปเสียงทายนะคะเมื่อกี้นะคะก็ เป็นธูปเสียงทายนะคะท่านผู้ชมที่จุดไว้นะคะ
อนุญาตจุดแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะไปดูซิว่างวดนี้เราจะได้ตัวไหนนะคะเป็นของเจ๊ตังเสียงทายเองนะคะ อันนี้ตัวเลขของเจ๊ตังนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวเลขของเจ๊วานะคะท่านผู้ชมนะคะในงวดวันที่1สิงหาคมนี้นะคะ วาบอกว่าได้940เหรอ940นะคะท่านผู้ชมนะคะเจ๊วามาขอองค์กุมารีด้วยนะคะเจ๊ตังก็ขอองค์กุมารีนะคะ ในงวดวันที่1สิงหาคมเดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า เจ๊วาขอองค์กุมารีนะคะได้ตัวเลขตัวไหนนะคะเสียงธูปนำโชคนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนเนาะ นี่940ค่ะ 940นะคะ ของเจวา
นี่แหละ
แม่น
ชัดเจนเลย
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ